พระคึกฤทธิ์นะคะ ศาลก็ให้ไกล่เกลี่ยค่ะ ก็เลยทำข้อตกลงยื่นหมูยื่นแมวแลกกันค่ะ แลกกัน เขาต้องการคำขอขมานะคะ เขาต้องการคำขอขมา เขาต้องการหนึ่งคำขอขมา ข่าวอะไรเพื่ออะไรไปที่ Google ค่ะ แล้วไปค้นนะคะว่าข่าวพระคึกฤทธิ์กับอดีตลูกศิษย์ เดี๋ยวเจอเองค่ะ พระคึกฤทธิ์ท่านไม่ได้ฟ้องใครค่ะ ฟ้องครูนัทค่ะ คุณบีบีเดินออกมาจากความละเมอของคุณก่อนค่ะ ฉันมีหลักฐานค่ะ ถ้าหากว่าคุณมั่นใจนะคะ คุณมาดูหลักฐานแล้วครูนัทไม่เอาอะไรมากค่ะ ถ้าปรากฏพระคึกฤทธิ์ฟ้องครูนัทจริง ครูนัทขอให้คุณนอนแล้วให้ครูนัทกระทืบหน้าทีเดียวพอ แต่ถ้าไม่จริงคุณกระทืบหน้าครูนัทเลย FC ที่เป็นช่วยครูนัทเป็นแอดมินนะคะ คลิปนี้ไม่ต้องบล็อกใครนะคะ ให้เขาฟังให้หมดเลยค่ะ ให้เขาฟังให้หมดเลยค่ะนะคะ ใครที่มั่นใจว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่เคยฟ้องใครนะคะ มาพบครูนัทค่ะ อย่ามาใส่ร้ายครูนัทว่าครูนัทไปใส่ร้ายพระคึกฤทธิ์ค่ะ ครูนัทมีหลักฐานค่ะนะคะ แล้วถ้าอยากเห็นชัดๆ ไปที่บ้านพยูนค่ะ ไปดูค่ะ จะได้ตื่นตาขึ้นมาบ้าง แต่ถ้ามาพบครูนัทแล้วมีหลักฐานนะคะ ครูนัทแสดงหลักฐานให้เห็นได้ว่าพระคึกฤทธิ์มีชื่อเป็นโจทก์และเซ็นฟ้องครูนัท เซ็นมอบอำนาจให้ลูกศิษย์ฟ้องครูนัท คุณนอนลงค่ะ ครูนัทจะตั้งกล้องแล้วเอาตีนกระทืบหน้าคุณทีเดียวพอ แต่ถ้าไม่ใช่ครูนัทจะนอนลงแล้วให้คุณเอาตีนกระทืบหน้า คุณมาเลยค่ะ คุณมาเลยค่ะ ไม่ได้พยาบาทค่ะ ไม่ได้พยาบาทค่ะ แต่ฉันกำลังถูกรังแกค่ะ นะคะ พวกคุณเนี่ยอย่าพยาบาทฉัน คนที่พยาบาทคือพวกคุณพยาบาทฉัน ไม่ใช่ฉันพยาบาทพวกคุณ พวกคุณพยาบาทฉัน ด้วยการใส่ร้ายฉันด้วยคำไม่จริง เช่นบอกว่านี่ไง พระคึกฤทธิ์ไม่ฟ้องใคร นี่ไงมันไม่ใช่ไง ฉันถึงบอกมาสิ เดี๋ยวเอาตีนกระทืบหน้า ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ เอาไหมล่ะ อยากเห็นไหมล่ะ อยากเห็นก็มา แต่อย่าไปนั่งมโนแล้วมาใส่ร้ายฉัน ว่าฉันเป็นคนฟ้องแล้วฉันแพ้ ไม่ใช่ เขาฟ้องฉันโว้ย เขาฟ้องฉันโว้ย และมีการแลกกันนะคะ แล้วมีการแลกกัน แลกกันว่าหนึ่ง ให้ฉันขอขมา ให้ครูนัทขอขมา โดยการเขียนที่ Facebook ตัวไม่ต้องไป เพราะกูไม่ไปอยู่แล้วค่ะ เขียนที่ Facebook เพราะฉะนั้นครูนัทไม่เคยกราบตีนขอขมาพระคึกฤทธิ์นะคะ พูดอีกครั้งย้ำอีกครั้งนะคะ ไม่เคยค่ะ พวกคุณต้องเข้าใจ มีความสุขดีค่ะ ฉันมีความสุขดีค่ะ ที่ได้ชี้แจงนะคะ ไม่เคยไปกราบตีนขอขมาพระคึกฤทธิ์นะคะ แล้วก็นะคะ ให้ฉันปิดเพจนะคะ หนึ่ง ขอขมา สอง ปิดเพจ สาม ไม่แชร์ ไม่พูดเรื่องราวของพระคึกฤทธิ์อีกเลย ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันไม่เคยพูดอะไรเลย ไม่แชร์ไม่อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเขาเนี่ยตอนนี้มันมีกระแสตีพระคึกฤทธิ์โคมโคมด้วยเรื่องเก่าๆที่พระคึกฤทธิ์ทำฉันยังไม่เคยไปแชร์มาเลยค่ะ ไม่เคยไปแชร์มาเลยค่ะ ไม่เคยยุ่งเลยค่ะ นะคะทั้งหมดเนี่ยแลกกับการที่เขาจะไม่ฟ้องแอดมินฉันในเพจฉันและคนในกลุ่มฉันอีกเป็นร้อยคน เข้าใจยัง เขาแลกกันเขายื่นหมูยื่นแมวกัน ด้วยการที่ฉันแค่ยอมเขียนขอขมาแล้วปิดเพจแล้วเขาจะไม่ฟ้องพวกฉันเป็นคุณคุณเอาไหม ต้องถามว่าเป็นพวกเราพวกเราเอาไหม พวกเราเอาไหมแลกกับเพื่อนเราพี่น้องเรา ที่อยู่ข้างหลัง กับแค่เราเขียนอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พวกด้อมทุยด้อมควายทั้งหลายแหล่ นะคะพวกพุทธวจนก็เฮฮากันไปเฮฮากันไปเลยค่ะฉันไม่เคยว่าเลยคุณเฮฮากันไปเลยค่ะเพราะคำว่าพระฟ้องโยมมันจะอยู่ใน digital footprint อีกตลอดชีวิต ไม่ใช่ตลอดชีวิตอีก30ปี50ปี100ปี1000ปี อีก100ปี1000ปีนะคะมันจะอยู่ตรงนั้นอีกตลอดไปและมันจะเป็นความสุขจริงๆแล้วมันเป็นความสุขนะคะ ถามว่าคุณล่ะมีความสุขไหมฉันมีความสุขสิคะ แต่คนที่ไม่มีความสุขคือคุณถ้าคุณมีความสุขคุณจะไม่มาโพสต์แบบนี้คุณจะไม่มาคอมเมนต์แบบนี้ คนที่จะไม่มีความสุข ที่เรื่องราวเหล่านี้อยู่ใน digital footprint ไม่ควรจะเป็นฉันนะคะ ควรจะเป็นพระอาจารย์คึกฤทธิ์ เพราะอะไรเพราะวันหนึ่งมันจะวนๆกลับมาเหมือนวันนี้วนๆกลับมาทั้งๆที่ฉันไม่รู้เรื่องราวอะไรเลยแต่อีเทยควายมันไปเอามาค่ะอีเทยเฒ่าอะค่ะ มันไปเอามาผูกแล้วพุทธอภิวันเอางับมางับมาขยายต่อแล้วพวกคุณก็งับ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  นะคะงับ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  เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งฟังฉันแพร่มแบบนี้แหละค่ะด้วยความสุขด้วยความทุกข์ของพวกคุณ นะคุณมีความสุขไหมมานั่งแพร่มแบบนี้ฉันมีความสุขที่ฉันแพร่มแล้วคุณมีความสุขไหมที่ฟังฉันแพร่ม ถ้าไม่มีความสุขคุณก็อย่าฟังแต่ถ้าคุณยังฟังอยู่แปลว่าคุณมีความสุขฉันก็จะแพร่มต่อเพื่อสนองความสุขของคุณ ฟังต่อนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ คดีของพระคึกฤทธิ์กับครูนัทก็จบ นะคะด้วยการขอขมามันไม่เกี่ยวคดีที่แพ้ คดีทั้งหมดเราถูกฟ้อง20คดีจากลูกศิษย์พระคึกฤทธิ์ที่พระคึกฤทธิ์ให้ไปฟ้องเราแพ้2คดีเราชนะ18คดีค่ะ ย้ำนะคะตะโกนดังๆค่ะครูนัทชนะ18คดีค่ะ ชนะ18คดีค่ะ คดีจบชั้นไหนคะหมายถึงว่าครูนัทเรียนจบชั้นไหนเหรอคะหรือว่าคดีจบชั้นไหนคดีไกล่เกลี่ยก็จบตอนนั้นล่ะค่ะ จะเอาคดีอะไรอ่ะมันมีตั้ง18คดีมันมีตั้ง20คดีอ่ะจะเอาคดีอะไรว่ากันมารายคดี นะคะ แล้วชนะแล้วมันต้องยังไงต่อครับ ไม่ยังไงต่อเลยค่ะ ไม่ยังไงต่อเลยค่ะ เอาคดีพระคึกฤทธิ์ก่อนนะคะ ท่านก็ไปถอนฟ้องถอนฟ้อง ถอนฟ้อง พอครูนัทยอมปิดเพจนะคะ ท่านก็ถอนฟ้องอะไรเรียบร้อยถอนฟ้องทุกคนนะคะ เหลือแต่คดีลูกศิษย์ท่านที่มาเล่นงานพวกครูนัทไม่ว่าจะเป็นเบิกความเท็จ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ใช่ฉ้อโกง เบิกความเท็จและอะไรอย่างซ่องโจรเล่นพวกครูนัทถึงซ่องโจรเลยนะคะ ครูนัทโดนซ่องโจรนะคะ โดนซ่องโจรนะคะ แล้วก็โดนอะไรอีกอ่ะ โอ้โหอีกบานเลยค่ะ อีกเยอะแยะ นะเฉพาะ พี่สุระซึ่งขณะนี้เป็นหลวงพี่สุระท่านบวชแล้วนะคะตอนนั้นท่านก็บวชแล้วท่านก็สึกออกมามีหมายไปทีนึงท่านก็สึกทีนะคะ มีหมายทีท่านก็สึกทีถึงบอกว่าเบียร์เธอไม่ต้องรู้สึกไม่ดีหรอกที่เธอไม่ได้บวชนะ ขนาดพระที่บวชอยู่ ทางกลุ่มวัดนาป่าพงยังส่งหมายมาเอาพระสึกได้อะ4 ครั้งค่ะ4 ครั้งเบียร์แค่ไม่ได้บวชค่ะเดี๋ยวเสร็จคดีก็ได้บวชแต่พระที่บวชอยู่ต้องสึกมาสู้คดี4 รอบ คดีที่1เราชนะกลับไปบวชบวชเสร็จ สึกออกมาสู้คดีเราชนะกลับไปบวชบวชเสร็จสึกออกมาสู้คดีเราชนะกลับไปบวชบวชเสร็จสึกออกมาสู้คดีเราชนะกลับไปบวชแบบนี้4 รอบเราชนะ4 คดีค่ะ พี่สุรักษ์ค่ะตอนนี้ท่านเป็นพระแล้วท่านไม่พูดเท็จ ไปถามท่านได้หรือจะให้คุณนัทไปทำสัมภาษณ์พิเศษก็ได้นะ ก็ได้นะถ้าอยากรู้ขอกันมาเรียกร้องกันมาอยากรู้เดี๋ยวทำสัมภาษณ์พิเศษให้เรียกร้องกันมาเรียกร้องกันมานะคะวันนี้คุณนัทออกมาพูดเพื่อปกป้องส่วนได้เสียของตนตามคองธรรมจากการกระทำของ อีเทยควาย และพุทธอภิวัน วันนี้คุณนัทออกมาปกป้องส่วนได้เสียของตนตามคองธรรม นะคะใครได้ยินก็ได้ยินไม่ได้ยินก็ไม่ได้ยิน พระคิดเองเรื่องฟ้องหรือลูกศิษย์แนะนำครับอันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะว่าเผอิญไม่ได้ไปฟังเขาค่ะ ไม่ได้ไปฟังว่าเขา แนะนำกันหรืออะไรยังไงไม่ทราบค่ะแต่ในข่าวนะคะคุณไปดูในข่าว เขาให้ข่าวเลยค่ะว่าพระให้ลูกศิษย์ไปฟ้องค่ะ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านให้ลูกศิษย์ไปฟ้องค่ะ นะคะอ้าวทีนี้ ครูนัทชนะ18คดี แพ้2คดีคดีที่แพ้คือคดีของครูนัทและคดีของคุณวันไม่มีการติดคุกค่ะ เราเสียเงินให้เขาไป ประมาณ 200,000 แล้วเราเสียค่าปรับให้ศาลไปค่าปรับหลวงทั้งหมดแสนประมาณ100,000นะคะประมาณ100,000ทุกคดีรวมประมาณแสนหรือแสนนิดหน่อยเสียค่าปรับเข้าหลวงไปนะคะ ทั้งหมดไม่เคยมีใคร ที่ครูนัทแบกไว้บนหลัง หรือจะเรียกว่าเป็นลูกน้องครูก็ได้นะ เป็นแอดมินเป็นอะไรที่เป็นผู้ตามหลังเราอ่ะเป็นคนของเราอ่ะเรียกว่าเป็นคนของครูนัทดีกว่า เป็นคนของเรา จะต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวจากการถูกวัดฟ้องไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ พวกเราทุกคนช่วยกันหมด หมายถึงสมาชิกช่วยกันหมด เราใช้เงินไปเกือบล้าน เกินครึ่งล้าน เพื่อต่อสู้กับทางวัดนะคะ ที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านให้ลูกศิษย์มาฟ้อง เราก็ต่อสู้ไปนะคะ และเราก็เสียเงินไปนะคะ ก็เสียเงินไปตามนั้นนะคะ ส่วนใครจะปาราชิกหรือไม่ปาราชิกครูนัทไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ถ้าปาราชิกท่านรู้ตัวท่านเองดีนะคะ แต่ถ้าท่านรู้ตัวท่านเข้าใจว่าตัวท่านไม่ปาราชิกท่านก็อยู่ต่อไปไม่เป็นไรนะคะ ปาราชิกหรือไม่เป็นเรื่องของสภาวะธรรม เหมือนเราชั่วหรือไม่อะ ไม่ต้องให้ใครมาชี้ ถ้าคุณชั่วคุณลงนรกทันที ไม่ต้องมีใครมาบอกคุณว่าคุณชั่วนะคะ ไม่ต้องมีใครมาบอก ปาราชิกก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูนัทไม่เคยว่าพระคึกฤทธิ์ปาราชิกนะคะ ดังนั้นถ้าใครมาใส่ร้ายว่าครูนัทพยายามให้พระคึกฤทธิ์ปาราชิก ครูนัทไม่ยอมนะคะ กูฟ้องมึงอีกนะคะ กูไม่เคยพูดนะคะ ไม่เคยพูด อ่ะ ทีนี้